สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ วันนี้เนี่ยบาสเกตบอลของโอลิมปิก ประเภททีมชายนะครับก็จะแข่งกันอีก 2 เกม preview คู่แรกก่อนแล้วเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งผมจะมา preview คู่ชิงนะครับเกม 16 นาฬิกานี้จะเป็นศึกชิงทองแดงนะครับระหว่างทางเยอรมนีเจอกับเซอร์เบีย เยอรมนีนั้นศักดิ์ศรีของแชมป์โลกเปิดตัวใน รอบของโอลิมปิกรอบแรกเนี่ยทั้งชนะแล้วก็กินแต้มมาหมด 3 นัด แล้วพอมาเจอกับ ทางกรีซนะครับก็ช่วงแรกอาจจะตุบัตุเปไม่หน่อยเป็นรองเป็น 10 แต้มแต่ก็ยังชนะแล้วก็กินแต้ม พอมาถึงในรอบรองชนะเลิศเจอฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยต้อนกันมานะครับในเกมของปิดท้ายของรอบแรกเนี่ยปรากฏว่าแพ้เฉยเลยนะครับเป็นการแพ้แบบโดนทางฟากฝรั่งเศสนั้น คุมจังหวะได้แล้วก็ได้ลูกโทษที่สำคัญแล้วก็เกมวงในเนี่ยฝรั่งเศสนั้นถลุงมากกว่า 40-28 เยอรมนีแพ้ไปในที่สุด 69-73 แพ้ทั้งเกมเจ๊งแต้มหนแรกแล้วก็ชวดความหวังในการเข้าชิงเหรียญทองเลย ปัจจัยที่ทำให้ฝรั่งเศสนั้นประสบความสำเร็จก็คือดึงเพจเกมช้าทำให้สกอร์มันออกมาต่ำๆเพราะว่าจุดเด่นของเยอรมันเนี่ย เป็นทีมที่จะเล่นเกมเปิดดีเล่นเกมโต้แล้วก็เดนิส ชรูเดอร์เนี่ยจะมีบทบาทในส่วนนี้ได้เยอะ ฟานวักเนอร์เนี่ยความสามารถเฉพาะตัวก็สูงนะครับก็จัดได้ว่ายังเป็นตัวที่อันตรายสำหรับทีมนี้แต่คนอื่นๆของทางเยอรมนีก็ห่วยด้วยวันนั้น3แต้มลงกันเพียงแค่ 29% เองนะครับ ขณะที่เซอร์เบียทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอยู่ในสภาพที่เหมือนคนอกหักมาแล้วครับเนื่องจากว่าพวกเขาเองเนี่ย ผ่านในรอบแรกมาก็ถือว่า พอประมาณแหละเพราะว่าแพ้สหรัฐมาขาดแล้วก็ไปปราบเปอร์โตริโกปราบเซาท์ซูดานแล้วก็ไป comeback ใส่ออสเตรเลียแบบระดับประวัติศาสตร์เป็นรอง 24 แต้มเอาชนะได้สำเร็จพอมาเจอสหรัฐนะครับพวกเขานำรวมแล้วทั้งเกมเนี่ย35 นาทีก่อนแข่งเนี่ยเป็นรองอยู่ประมาณ 15.5 ถึง 16 แต้ม กับ เนี่ยทรงเกมเนี่ยดีมาตลอดเลยนะครับแล้วมาพังไอ้ช่วง quarter สุดท้ายแพ้ไป 95-91 นิโคลาโยคิชเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมเลยนะครับทั้งเรื่องการทำแต้มการ rebound การ assist การบล็อกประสิทธิภาพสูงมากแต่คนอื่นๆเนี่ยเกมที่แพ้สหรัฐก้าวขึ้นมาได้ดีหมดเลยนะครับบ็อกดาน บอกดานโนวิชเนี่ยโอเคอยู่แล้วในเรื่องการเป็นความแม่นแต่อย่างฟิลิปเปตูเชฟเนี่ยเห็นแกเล่นง่อยมาอยู่พักใหญ่นะครับอเล็กซ่าอับราโมวิชโอเคตัวนี้เล่นโอเคละแล้วก็มีอย่างออกเนนโดบริชแล้วก็รวมทั้งมาโกกูดูริช3คะแนนของทางเซิร์ฟเนี่ย โอ้โหเล่นแบบสหรัฐ เป็นมวยในติดมุมเลยนะครับแต่ quarter สุดท้ายอยู่ๆพอเกมกดดันยิงไม่ลงเลย ก็เลยทำให้ต้องไปแพ้ไปในบั้นปลาย ส่วนหนึ่งเกมป้องกันก็ไม่ดีด้วยเพราะว่าปล่อยให้สหรัฐนั้นยิง3คะแนนลงไปถึง 100% เยอรมนีกับทางเซอร์เบียเนี่ยเคยเจอกันมานะครับในรอบชิงของบาสเวิลด์คัพหรือการชิงแชมป์โลกนี่แหละปรากฏว่าเยอรมนีนั้น ปราบไปได้ 83-77 แต่วันนั้นน่ะไม่มีนิโคลาโยคิชนะครับ มาเจอกันในรอบชิงเหรียญทองแดงมันก็ต้องวัดกันในเรื่องของจิตใจว่าใครที่จะมีความมุ่งมั่นมากกว่า ก็เดายากแต่ถ้ามองถึงในการที่เซอร์เบียเคยแพ้เยอรมนีมาก่อนนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเซอร์เบียน่าจะยังมีแรงฮึดที่อยากจะเอาชนะเยอรมนีได้ บวกกับปัจจัยของการที่มีนิโคลาโยคิชลงเล่นด้วยนะครับก็เลยคิดว่า ทางเซอร์เบียนั้นน่าจะดีกว่าแล้วก็น่าจะปราบเยอรมนีล้างแค้นจากไอตอนที่แพ้ในรอบชิงเวิลด์คัพหนที่แล้วชิงเหรียญทองแดงกลับบ้านไปได้ครับนั่นก็คือความคิดเห็นที่มองว่าเซอร์เบียจะได้เหรียญทองแดงของบาสโอลิมปิกในช่วงของเย็นๆวันนี้นะครับเอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ